นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วิธีการอ่านหรือดูขนาดของยางรถยนต์ การเลือกใช้ยางที่ถูกต้องมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพและความปลอดภัยโดยรวมของรถยนต์ การเลือกยางควรเป็นไปตามเงื่อนไขการใช้งานและความชอบในการตอบสนอง รวมทั้งควบคุมในการขับขี่ ควรรู้ว่าขนาดยางประเภทไหนที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ของคุณ จะได้เลือกยางเหมาะสมในเวลาที่ต้องการซื้อยางรถยนต์ ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจเลือกยางที่เหมาะสม หาได้โดยง่ายทันทีจากคู่มือประจำรถ หรือบางแห่งที่ระบุในรถยนต์ของคุณ ถ้าคุณรู้ขนาดที่เหมาะสมกับยางรถคุณแล้ว คือขนาดไหน และต้องการเลือกยางรุ่นรถยนต์ Bridgestone สำหรับรถคุณ ตรวจสอบที่แคตตาล็อกยางรถยนต์ การตรวจสอบขนาดยางรถยนต์ว่าเหมาะสมหรือไม่ นอกจากจะดูความกว้างของหน้ายาง และเส้นผ่านศูนย์กลางของยางแล้ว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างก็คือ ดัชนีการรับน้ำหนัก และขีดจำกัดความเร็วของขอบยาง ก็เป็นส่วนสำคัญในการเลือกยางที่เหมาะสมเช่นกัน เราจะหาขนาดยางได้ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไร ในการหาข้อมูลยางที่แนะนำโดยผู้ผลิตนั้นง่ายที่สุด โดยคุณสามารถหาได้จากคู่มือประจำรถ ไม่ต้องกังวล ถ้าหากคุณไม่มีคู่มือประจำรถ คุณสามารถหาได้จากที่อื่นดังต่อไปนี้ บานประตูด้านข้างคนขับ ช่องเก็บของด้านหน้า บริเวณฝาถังน้ำมัน สมมติว่ายางปัจจุบันที่คุณติดตั้งอยู่เหมาะสมแล้ว คุณสามารถหาข้อมูลขนาดยางจากแก้มยาง ไม่ว่าคุณจะหาขนาดยางของคุณจากที่ไหนก็ตาม คุณต้องเข้าใจรหัสตัวอักษรและตัวเลขของยางรถยนต์เช่นกัน การอ่านรหัสขนาดยางรถยนต์ เรามาดูกันว่ารหัสตัวเลขหรือตัวอักษรแต่ละตัว ความหมายว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น สองสองห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก เก้าสิบเอ็ด เอส ข้อมูลบนแก้มยางตัวอักษร P และ แอล ที สำหรับรถยนต์ส่วนใหญ่คุณจะเห็นตัวอักษร P ก่อนที่จะตามด้วยตัวเลข เช่น P สองสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เก้าสิบเอ็ด เอส ตัวอักษร P ได้ถูกกำหนด ยางและกระทะล้อ ซึ่งกำหนดสำหรับยางรถยนต์นั่ง เป็นสัญลักษณ์ว่ายางประเภทนี้ถูกออกแบบสำหรับการใช้ยางรถยนต์นั่ง รวมถึงรถตู้ขนาดเล็ก รถอเนกประสงค์ และรถปิกอัพ และหากคุณเห็นตัวอักษร แอล ที แทนอักษร P หมายถึงสัญลักษณ์นี้ถูกออกแบบสำหรับการใช้กับยางรถปิกอัพ นอกจากนี้ตัวอักษร แอล ที Matic สมาคมยางและกระทะล้อกำหนดว่าหมายถึงสัญลักษณ์นี้ถูกออกแบบสำหรับการใช้ยางรถบรรทุกหนักและรถพ่วง ตัวอักษร T ย่อมาจากคำว่า temporary หรือชั่วคราว อันหมายถึงยางอะไหล่ของคุณ หากคุณเห็นคำว่า เอส ที หมายถึงยางสำหรับรถพ่วงพิเศษ ความกว้างของยาง ตัวเลขตัวแรกที่ปรากฏในขนาดของข้อมูลยาง คือความกว้างของยางมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เช่น P สองสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เก้าสิบเอ็ด เอส ความกว้างของยาง ตัวเลขตัวแรกที่ปรากฏในขนาดข้อมูลยาง คือความกว้างของยางที่มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เช่น P สองสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เก้าสิบเอ็ด เอส ความกว้างของยางหมายถึงระยะที่วัดจากแก้มยางด้านหนึ่งไปสู่แก้มยางอีกด้านหนึ่ง โดยไม่รวมความสูงของตัวหนังสือ สัญลักษณ์ หรือส่วนอื่นๆ ที่ยื่นออกจากแก้มยาง และวัดในขณะที่เติมลมยางตามมาตรฐาน ดังนั้นยางที่ใช้สัญลักษณ์ว่า พี สองสองห้า หมายถึงยางที่มีความกว้างจากแก้มยางด้านหนึ่งไปสู่แก้มยางอีกด้านหนึ่ง ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร อัตราส่วนของขนาดยาง ตัวเลขตัวต่อไปที่คุณจะเห็นต่อจากความกว้างของยางแล้ว คืออัตราส่วนระหว่างความสูงกับความกว้างของยาง เพื่อความสะดวกในการเรียก จึงทำให้เป็นจำนวนเต็ม โดยการคูณด้วยร้อย แล้วเรียกว่าซีรีส์ ถ้าอัตราส่วนของขนาดยางเท่ากับ เจ็ดสิบ หมายความว่ายางสูงเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความกว้างสำหรับยางที่มีอัตราส่วนขนาดยางต่ำ เช่น สี่สิบห้า ซีรีส์ โดยปกติจะมีสมรรถนะในการเกาะถนนดีกว่ายางที่มีซีรีส์สูง เช่น ซีรีส์ ห้าสิบห้า ดัชนีระบุความเร็วยาง ตัวเลขสุดท้ายแสดงถึงดัชนีระบุความเร็วยาง ซึ่งระบุ พี สองสองห้าทับเจ็ดสิบ ทับ อาร์ สิบห้า เก้าสิบเอ็ด เอส ดัชนีการรับน้ำหนักแสดงถึงความสามารถในการรับน้ำหนัก ดัชนีระบุความเร็วยางแสดงถึงความสามารถในการใช้ความเร็วสูงสุดที่มีขนาดของความสามารถ โดยทดสอบภายในห้องปฏิบัติมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น ยางที่มีดัชนีความเร็วยางเท่ากับ S สามารถใช้อัตราความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ยางมีอัตราความเร็วเท่ากับ R สามารถใช้อัตราความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โปรดจำไว้ว่าดัชนีระบุความเร็วยางไม่ใช่ความเร็วที่ใช้แนะนำในการเดินทางแน่นอน คุณต้องปฏิบัติโดยการขับรถเร็วที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ยางมีดัชนีความเร็วสูง ย่อมมีสมรรถนะในการยึดเกาะถนนที่ดี การเปลี่ยนยางทดแทนควรใช้ยางที่มีดัชนีความเร็วยางเช่นเดิมหรือสูงกว่า เพื่อรักษามาตรฐานความสามารถในการทำความเร็วของยางรถยนต์ หากรถคุณต้องใช้ยางที่มีดัชนีความเร็วของยางที่แตกต่างกัน คะแนนความเร็วที่ช้าที่สุด จะถูกกำหนดให้เป็นดัชนีระบุความเร็วยางนั้น